สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวง 12 ราศีประจำเดือนกรกฎาคม 2565 หรือ 2022 นั่นเองนะคะ ก็เป็นเดือนใหม่นะคะ เราก็มาดูดวงเป็นแนวทางกันอย่างมีสติกันเลยดีกว่านะคะก่อนอื่นอาจารย์จะบอกทุกๆคลิปเลยนะคะ ว่าอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมคือ general reading คือทำนายกว้างมากค่ะ ฉะนั้นคนที่มาดูอาจารย์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางพอเพราะว่าไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านอยู่แล้ว แต่ขอให้คุณดูไปเป็น guideline นะคะ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับหลาย ๆ ท่านนะคะ เป็นกำลังใจ มีพลังงานด้านดี ๆ ให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็อาจจะได้ข้อคิดเล็ก ๆ น้อย ๆ กลับไปนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะ ดวงชะตาของแต่ละคนมันอยู่ที่การกระทำความคิดแล้วก็สติของตัวเรา ไม่ใช่คำพูดหรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จงดูอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณเป็นอย่างสูงด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็สำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone นะคะ ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะมีทั้งแบบเห็นหน้าแล้วก็ไม่เห็นหน้านะคะจะมี KFS Extra ก็คือเห็นหน้าแต่เป็น Pick a Card เหมือนกัน ทุกๆอย่างเป็น timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ อาจารย์จะแปะ playlist เอาไว้ใต้ description นะคะ สามารถไปคลิกดูกันได้หรือใครที่อยากดูเป็นดวงครึ่งปีหลังแบบดวงคนทั้ง 7 วัน อาจารย์ก็แปะไว้ด้านล่างด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คลิปอื่นๆสามารถติดตามกด subscribe ในช่องได้นะคะ เพื่อให้ไม่การเสียเวลานะคะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะคะ เรามาดูดวงเป็นแนวทางจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ เรามาเริ่มกันเลย Splendid Embrace Six of Swords Queen of Cups The Magician Five of Wands อันนี้เป็นไพ่แบบพิเศษนะคะ Happy Squirrel นะคะ The Emperor Ten of Swords The Empress Justice Ace of Pentacles The Devil And the last one ใบสุดท้ายนะคะ Ace of Swords พลังงานอันดับแรกที่อาจารย์เห็นเลยนะคะ มันเป็นพลังงานเกี่ยวกับเรื่องวาทศิลป์ วาจา ความน่ารักสดใสและความสุขค่ะพลังงานขึ้นดีนะ ดีมากด้วยนะคะ แล้วพลังงานขึ้นคำว่าปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายหรือสิ่งที่มันไม่ดี หรือศัตรูหมู่มารหรือคนที่คิดไม่ดีกับเรา แต่ถ้าเราทำไม่ดีกับใครก็เข้าตัวเรานะ <laughs> ทำยังไงได้อย่างนั้นประมาณนี้นะคะ ถ้าทำกรรมดีมันก็เข้าตัวเรา ทำกรรมชั่วก็เข้าตัวเราเองเท่านั้นเองนะคะ คือมันก็เป็นคำว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วประมาณนี้ประโยคคลาสสิกเลยนะคะ พลังงานของคุณมันขึ้นคำว่าช่วงนี้งานจะวิ่งเข้าชนเยอะ หรือว่ามีหลากหลายสิ่งต้องทำต้องจัดการต้องวางแผนและเป็นระบบระเบียบแต่คุณโชคดีมากๆ เพราะว่าคุณจะเป็นที่รักเป็นที่เมตตามากๆนะคะ มันเหมือนว่ามีคนคอยสนับสนุน คอยผลักดัน ป้อนงานให้กับเรา หรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่าทำงานเป็นแนวฟรีแลนซ์หรือธุรกิจส่วนตัว หรือทำมากยิ่งได้เงินเยอะอะกรณีนี้อาจารย์มองว่างานจะค่อนข้างเข้ามาเยอะ แต่บางท่านบอกอาจจะเงินเดือนค่อนข้าง fix อยู่ก็คือแบบได้เงินเดือนตามปกติ บางท่านอาจจะได้โบนัสพิเศษได้ค่าคอมมิชชั่น หรือบางท่านอาจจะแปลว่าเงินคงตัว แต่มันแปลว่าคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินใดๆนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่อนข้างที่จะเสมอตัวประมาณนี้นะคะ ในกรณีบางท่านอาจจะรับเงินเป็นเงินเดือนแบบเงินเดือนมัน fix อยู่กับที่ประมาณนั้นนะคะ แต่สิ่งที่อาจารย์เห็นหนึ่งอย่างก็คือ อันนี้เป็นคำเตือนแล้วกันนะ อย่าให้ใครเขาหลอกลวงเราได้ พลังมันขึ้นเป็นแนวลักษณะว่า จะทำอะไรก็ตามแต่ให้ดูคนดีๆจะซื้อของออนไลน์ จะซื้อของที่ไหนดูดีๆนะคะ อย่าให้ใครมาหลอกลวงหรือโกงเราได้ แล้วก็อย่าหูเบา อย่าเชื่อคำคนง่ายๆ สมมติเฉยๆมีคนมาพูดว่าอุ๊ยเขาพูดไม่ดีกับคุณนู่นนี่นั่น พิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อคำอะไรที่มันกล่าวมา 100% คือฟังหูไว้หูประมาณนั้น คือมีสติในการฟังนะคะ เราใช้เหตุผลใช้ความเป็นจริง แล้วก็เผชิญกับตัวเอง อันนั้นค่อยเชื่อดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้มันยังมีคำว่าการหักหลังหลอกลวงต่างๆ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเจอนะคะ อันนี้เป็นแค่คำเตือนอย่าเอาไปเครียดอะไรทั้งสิ้น ฉะนั้นก็แปลว่าเราต้องอยู่เหนือดวง ดูตรงนี้เป็นแนวทางจะได้รู้เอาไว้ จะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้น เราก็ระวังตัวเอาไว้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะคะ ถัดไปถ้าใครทำอาชีพออกแนวเกี่ยวกับเรื่องของสวยงามหรืออาจจะเป็น ของที่มีกลิ่นหอม อะไรที่มันออกจากแนวแบบสปาหรือว่าศัลยกรรม หรืออะไรที่มันเป็นการแบบเพิ่มกิเลสในตัวเรา <laughs> ออกแนวแฟชั่นต่างๆนะคะ หรือซื้อแล้วแบบรู้สึกว่าถูกตาต้องใจเหมือนอะไรที่รู้สึกว่ามันมาทำให้ชีวิตเราสุขสบายขึ้นอ่ะประมาณนี้นะคะ หรือว่าทำให้เราดูดีดูสวยดูหล่ออะไรประมาณนี้ช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ถ้าใครทำอาชีพลักษณะนี้คืออาจจะแบบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า หรือใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายถ้าขายของอย่างมีศีลธรรม จะบอกเลยว่าโกยทรัพย์เป็นกอบเป็นกำน่าดูเลยนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ถือว่าดีมากราศีมีนนะคะ ฉะนั้นพยายามแบ่งแยกวางแผนชีวิตให้ดีๆแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้อาจารย์มองว่าน่าจะงานวิ่งเข้าชนเยอะเหมือนกันนะคะแต่ทำงานกับคนเยอะมันอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างฉะนั้นก็ใช้เหตุผลในการคุยละกันนะคะแต่โดยภาพรวมเท่าที่อาจารย์เห็นนะดวงของคุณค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ก็อยู่ที่การปฏิบัติและการกระทำของตัวเราฉะนั้น ยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อนะคะเดี๋ยวตอนนี้เรามาเริ่มดูดวงในเรื่อง การงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะ โอเค Five of Swords The Star โดดเด่นจริงๆนะคะ Page of Wands Nine of Swords Two of Swords Two of Cups สิ่งหนึ่งที่อาจารย์เห็นนะบางทีบางครั้งบางท่านอาจจะแปลว่างานมันค่อนข้างเยอะอาจจะมี แรงกดดันอยู่บ้างเล็กน้อยถึงปานกลางหรือบางท่านอาจจะแปลว่าต้องทำงานร่วมกับคนเยอะอย่างที่อาจารย์บอกก็คือมันอาจจะมีบางคนที่เราไม่ชอบใจเขาเท่าไหร่ไม่ชอบการทำงานหรือไม่ชอบอะไรด้วยเหตุผลนานาประการแล้วกันแต่เราต้องทำงานให้ได้กับเขาอะฉะนั้นแปลว่าต้องใส่หัวโขนในการทำงานเป็นเรื่องปกติค่ะ ฉะนั้นก็พลังงานก็ขึ้นว่าบางสิ่งบางอย่างปิดหูปิดตาบ้างก็ได้เราอาจจะไม่ชอบคนนี้จริงๆเขาอาจจะไม่ชอบเราก็ได้เราก็ไม่รู้ได้ฉะนั้นเลยบอกว่า professional เอาไว้ทำแค่งานเรื่องส่วนตัวไม่ต้องไปยุ่งกับเขาจัดการแค่การงานประมาณนั้นนะคะคือทำเท่าที่เราไหวแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาฉะนั้นเราจะได้ไม่ต้องทุกข์เองเพราะบางทีบางครั้งเราแบบเหมือนเปรียบไว้ให้ฟังเขาอาจจะทำไม่ดีจริงๆก็ได้แล้วเราไม่ชอบมันกลายเป็นว่าการที่เราเกลียดเขามากๆทำให้ตัวเราเองทุกข์แล้วก็รู้สึกอึดอัดเวลาทำงานนู่นนี่นั่นใจเราจะไม่สงบสุขเข้าใจไหมคะฉะนั้นก็เลยบอกว่าอะไรที่มันปล่อยวางได้ต้องปล่อยจริงๆนะคะอันนี้พูดด้วยความหวังดีนะคะกับทุกๆท่านเพราะบางท่านอาจจะแปลว่ามีแรงกดดันอะไรบางอย่างหรือรู้สึกว่า ทำงานกับคนนี้แล้วมันมีปัญหาคืออาจารย์มองว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่ความคิดเห็นค่อนข้างสวนทางกันนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้แต่การงานของคุณไม่ได้แบบถือว่าแย่อะไรใดๆนะคือการงานดีแต่แค่ว่ามันอาจจะมีปัญหากับคนนิดหน่อยเท่านั้นเองบางทีอาจจะแปลว่ากับเจ้านายหรือว่าลูกน้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานมันเหมือนกับว่ากับ coworker ที่อาจารย์เห็นนะเท่าที่อาจารย์เห็นมันจะเป็นเหมือนกับว่า เพื่อนร่วมงานต่างๆนะคะมันอาจจะมีบ้างที่สื่อสารผิดพลาดหรือถ้าคุณไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลักษณะนี้เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารอาจจะแปลว่าเอกสารสัญญาคุณต้องดูให้ดีๆถ้าเอกสารสัญญามันสำคัญมากๆหรือบางท่านอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือเป็นนักบัญชีสมมุตินะก็ดูดีๆแล้วกันอย่าให้อะไรตกหล่นมันจะได้ไม่กระทบถึงตัวเรานะคะฉะนั้นช่วงนี้อาจารย์แค่จะบอกเฉยๆว่าอยู่เหนือดวงโดยการทำอะไรให้รอบคอบใช้สติและเหตุผลอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาแค่นั้นเองแล้วพลังงานขึ้นคำว่าดวงของคุณจะโดดเด่นในเรื่องการงานนะคะคำว่าโดดเด่นเนี่ยมันแปลว่า มีคนให้ความสำคัญกับเราในเรื่องการทำงานหรือว่าการงานของคุณค่อนข้างโดดเด่น มีคนสนับสนุนมีคนคอยช่วยเหลือแล้วบางท่านอาจจะต้องทำงาน collab กับหลายฝ่ายทำงานเยอะค่ะเอาจริงๆนะถ้าใครยิ่งทำงานเกี่ยวกับผู้คนเยอะๆอะค่ะหรือทำงานหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันอาจารย์มองว่าโดดเด่นมากในช่วงนี้นะคะแต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์ขอเตือนอย่าอีโก้สูงนะคะจนกระทั่งเราไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นมันจะทำให้เราเองไม่มีความสุขเองนะคะแล้วก็มันอาจจะทำงานร่วมกับคนอื่นได้ยากนะคะในกรณีบางท่านต้องทำงานร่วมกับคนอื่นอยู่นะคะแต่ถ้าบางคนแบบสมมติเฉยๆนะเป็นนักเขียนทำงานอยู่คนเดียว แค่ส่งงานไปอย่างเงี้ยแต่อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าทำงานกับผู้คนเยอะๆอะเยอะๆมากๆอะค่ะช่วงนี้ก็คือต้องระมัดระวังนิดนึงเท่านั้นเองถ้าเราระวังไม่เกิดปัญหาแน่นอนไม่ต้องไปกลัวดวงมันนะคะเพราะอันนี้มันทำนายกว้างมันอาจจะไม่ได้แบบต้องเป็นอย่างนี้เหมือนทุกขั้นนะคะทำนายกว้างจริงๆแล้วถัดไปที่อาจารย์เห็นคือบางท่านอาจจะแปลว่าถ้าคุณคิดจะโยกย้ายในเรื่องการทำงานที่อื่นไปได้ค่ะถ้าที่ใหม่รับเราแล้วนะแต่คุณต้องดูดีๆเปิดใจดูดีๆว่าที่ใหม่ดีจริงๆหรือเปล่า ถ้าต้องการจะออกที่ใหม่ดีจริงไปได้เลยเพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่า คุณอาจจะเปลี่ยนสายงานหมายถึงว่าเปลี่ยนที่ทำงานแต่สายงานอาจจะเป็นแนวเดิมนะคะมันอาจจะไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมมากแต่อาจจะเปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนบรรยากาศในการทำงาน ต่างๆอะไรพวกนี้บรรยากาศมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็อาจจะต้องเริ่มเรียนรู้งานใหม่ก็ได้หรือบางท่าน อาชีพของคุณอาจจะต้องเดินทางพบปะผู้คนพบกับลูกค้าอะไรเงี้ยช่วงนี้จะค่อนข้างดีเหมือนชีพจรลงเท้าเราดีนะคะหรือเงินอาจจะเข้ามาจากการเดินทางก็เป็นได้สูงด้วยเช่นเดียวกันเพราะพลังงานขึ้นคำว่าเหมือนแบบเหมือนไปแล้วก็ติดต่อประสานงานหรือพูดคุยเพราะว่าช่วงนี้คุณเสน่ห์โดดเด่นที่วาทศิลป์วาจาคือคุณจะเป็นคนน่ารักมากค่ะเป็นคนน่ารักหนึ่งอัตรานะคะช่วงนี้ก็เลยบอกว่าคนค่อนข้างจะรักและเอ็นดูคุณจริงๆอ๋อเนี่ยคือมันเด่นมากเรื่องนี้นะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าต้องหยุดในการทำงานเพื่อไปทำงานอื่นมันเหมือนกับว่าพลังงานขึ้นคำว่าหยุดแล้วทำต่อหยุดแล้วทำต่อมันอาจจะแปลว่าคุณอาจจะมีงานอื่นเพิ่มมาก็เป็นได้นะคะหรือแบบโปรเจกต์นี้ยั้งไว้ก่อนเดี๋ยวทำอีกอย่างหนึ่งก็ได้มันอาจจะเป็นลักษณะนี้หรือว่าเป็นการเดินทางได้เหมือนกันนะคะ ในงานเยอะนิดนึงค่ะอดทนหน่อยนะคะคือเรื่องการเหนื่อยอ่ะมันเป็นเรื่องปกติค่ะทุกคนก็เหนื่อยหมด <laughs> มองให้เป็นเรื่องปกติค่ะนะคะดีกว่า ที่เราไม่มีอะไรทำเอาจริงๆนะ <laughs> โชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานทำท่องเข้าไว้นะคะคำนี้เป็น keyword วิเศษของอาจารย์กิ่งฟ้าเลย <laughs> ถัดไปเรื่องการเรียนล่ะเป็นยังไงบ้างล่ะการเรียนโดดเด่นเรื่องอะไรช่วงนี้คุณรู้สึกมีความวิตกจริตมีความกลัวนะคะหรืออาจจะเครียดก็ได้บางท่านอาจจะอยากซิ่วอาจจะอยากเปลี่ยนย้ายคณะหรือบางท่านอาจจะแปลว่าอยากเรียนต่อต่างประเทศหรือบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยขี้เกียจพูดตรงๆเลยขี้เกียจเยอะเหมือนกันนะคะแต่คุณยังโชคดีที่เพื่อนเพื่อนฝูงยังคอยช่วยเหลือหรืออาจจะมีครูบาอาจารย์ที่ดีคอยสนับสนุนถ้าอยากเรียนได้ผ่านหรือสอบผ่านตั้งใจให้มากกว่านี้คือไพ่ขึ้นแค่คำว่าตั้งใจแล้วก็อย่าดูถูกตัวเองตอนนี้อาจจะทำไม่สำเร็จไม่เป็นไร ลองใหม่ทำใหม่มันไม่ใช่สิ่งสุดท้ายของชีวิตแล้วมันไม่ใช่ว่าสมมตินะเราเฟลเราสอบตกแล้วทุกอย่างมันจะชีวิตเราจะแย่ไปทั้งหมดนะคะมันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกตรงนั้นแต่ต้องวางให้ได้แล้วก็สู้ใหม่ ปรับปรุงใหม่เริ่มต้นใหม่ ตั้งใจใหม่ไม่เป็นไรนะคะเพราะอาจารย์ก็เคยสอบตกค่ะ <laughs> เป็นเรื่องปกติอาจารย์ก็มีชีวิตถึงทุกวันนี้ได้นะคะฉะนั้นอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ เฮ้ยมันจะ ไปต่อไม่ได้อาจารย์เชื่อว่าคุณมีความเก่งและพรสวรรค์มากๆอยู่แล้วเป็นทุนเดิมแต่คนเราจะเก่งและพรสวรรค์แตกต่างกันนะคะฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองเพราะว่าเนี่ยมันมีความวิตกจริตกลัวทำไม่ได้กลัวอะไรเงี้ยคือผลจะออกมาดีไม่ดีก็ตามแต่ถ้าเราทำเต็มที่ถือว่าโอเคเท่านั้นเองแต่ถ้าเรายังทำไม่เต็มที่ไม่เป็นไรรอบใหม่ฉันจะทำใหม่ฉันจะตั้งใจใหม่คนเราควรให้โอกาสตัวเองนะคะฉะนั้นเลยบอกอย่าขี้เกียจเนี่ยแต่บางท่านอาจจะแปลว่าเรียนเสริมหลายอย่างเรียนภาษาได้ดีด้วยนะคะ ถัดไปนะคะสำหรับเรื่องการเงินล่ะ Queen of Wands Eight of Wands Page of Swords นะคะ King of Pentacles Seven of Pentacles การเงินของคุณเอาจริงๆค่อนข้างดีมากนะดีมากๆด้วยเงินค่อนข้างเข้ามาดีค่อนข้างราบรื่นในการเงินแต่อาจจะมีใช้จ่ายออกไปบ้างนะคะตามปกติแต่ถ้าบางคนมีบุตรมีลูกหรือมีน้องหมาน้องแมวหรือมีบริวารที่ต้องดูแลนะคะช่วงนี้มาเลยบอกหมดไปกับคนที่เป็นบริวารคนที่อยู่ในใต้อานัตเราอะไรประมาณเนี้ยนะคะวันหนึ่งสายเปย์เลยที่ต้องใช้นิดหน่อยแต่ถือว่าเป็นการใช้ไปกับสิ่งที่จำเป็นนะคะแล้วบางท่านอาจจะแปลว่ามีการลงทุนเกิดขึ้นเพราะพลังงานขึ้นคำว่าลงทุนเพื่อรอผลผลิต นะคะแล้วก็รวมถึงช่วงนี้อาจารย์มองว่าเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอาจจะเข้ามาหลากหลายทางเอาเป็นว่ารวยนะคะถือว่าเป็นแบบ เรียกว่าไม่มีความลำบากในเรื่องการเงินละกันหรือบางท่านอาจจะแปลว่าการเงินของคุณฟื้นฟูขึ้นอาจจะไม่แบบต้องร่ำรวยมากแต่มันเหมือนกับว่ามีมากขึ้นกว่าเดิมหรือ มันฟื้นฟูในด้านที่ดีมากๆขึ้นด้วยฉะนั้นการเงินของคุณเลิศมากไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะคะอันนี้คือผ่านเลยเพราะว่าการเงินโอเคนะคะ ถัดไปในเรื่องความรักคนโสดและคนที่สถานะไม่ชัดเจนอาจารย์จะรวบยอดนะคะ จริงๆพูดขึ้นตั้งแต่ต้นและพลังงานขึ้นในเรื่องความรักอะตอนที่อาจารย์ดูแบบโดยภาพรวมอะ จริงๆความรักของคุณอะพลังงานขึ้นคำว่าโสดและรวยบางท่านอาจจะบอกทำไมคะไม่มีคู่นู่นนี่โอ้ยถ้าดวงเราคนมันจะมีมันก็มีเองล่ะลูกนะคะอันนี้ต้องบอกสำหรับบางคนที่แบบว่าค่อนข้าง concern กับความรักมากมากๆนะคะต้องมีสติให้มากกว่านี้สำหรับเรื่องความรักในกรณีบางท่านยิ่งโหยหายิ่งไม่เจอนะบอกไว้ก่อนแต่ถ้าคนเราจะมีอะค่ะถ้าบุญวาสนาหรือบุญหรือกรรมก็ตามแต่เราจะต้องเจอใครสักคนยังไงคุณก็ต้องเจอคุณอย่าคิดว่า เราจะต้องแบบต้องรีบเร่งมีคนอื่นมีทำไมฉันไม่มีนู่นนี่อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครดวงคนเรามันไม่เหมือนกันชะตาชีวิตของเราไม่เหมือนกันและความชอบของคนเราไม่เหมือนกันบางท่านอยู่คนเดียวแล้วโหมีความสุขมากบางคนมีคู่แล้วอึดอัดก็มี บางคนมีคู่แล้วดีแต่อันเนี้ยพูดตรงๆในเดือนนี้นะคะพลังงานขึ้นคำว่าระวัง ความรักนะคะที่อาจจะเป็นความรักที่ยังไม่ใช่แท้จริงเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆอ่ะพลังงานที่อาจารย์บอกแต่ต้นว่าหักหลังหลอกลวงหรืออะไรเงี้ยคือดูคนเอาไว้ดีๆเพราะว่ามันอาจจะมีคนเข้ามาก็จริงนะคะแต่บางท่านอาจจะแปลว่า1บางกรณีอาจจะไม่ได้อยากเลือกใครอยากอยู่คนเดียวเพราะตัวเราเองอาจจะยังไม่อยากมีใครเพิ่งอกหักมาเพิ่งเสียใจมาหรือว่าฉันอยู่คนเดียวก็โอเคเพราะว่าตอนนี้ฉันไปวุ่นวายกับเรื่องการทำงานหรือว่าการเรียนหรือการหาตังค์อยู่ซึ่งอาจารย์มองว่า เรียงลำดับชีวิตได้ถูกต้องนะคะแต่ก็คือแล้วแต่คนนะคะแต่ถ้าบางคนพร้อมที่อยากจะมีตอนนี้บอกเลยว่าถ้ามันมี คือคุยได้มีอ่ะก็เข้ามาคุยได้แต่ ต้องดูให้มันนานๆกว่านี้เพราะว่ามันอาจจะมีคนที่แบบมีเจ้าของเข้ามาหรือว่าเป็นคนที่เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเข้ามานะคะ แต่ถามว่าถ้าในกรณีอีกหนึ่งกรณีคืออาจจะแปลว่ามีคนเข้ามาหาคุณแต่คนคนนี้เป็นคนที่มีตำหนิอาจจะเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจจากเรื่องความรักมาแล้วมาเจอเราพอดีก็ได้แต่ขอให้คุณดูนานๆเราเองก็ไม่อยากเป็นตัวคั่นเวลาใครหรือตัวเราเองถ้าเพิ่งอกหักมาคนที่ดูคุณนะ คนที่ดูอาจารย์อยู่ขอโทษค่ะคนที่ดูอาจารย์อยู่ตอนเนี้ยถ้าคุณเพิ่งอกหักมาขอให้คุณดูคนนานๆนิดนึงเพราะว่าอย่าเอาใครมาคั่นเวลาด้วยเช่นเดียวกันใจเขาใจเราประมาณนี้นะคะพลังงานของไพ่ก็ขึ้นคำว่าช่วงนี้โสดแล้วรวยมากๆโสดแล้วดีเงินเข้ามาดีมีความมั่นคงโฟกัสได้ถูกจุดนะคะไม่เป็นไรลองใหม่เดือนหน้าเดือนหน้าอาจจะแบบมีคนที่โอเคเข้ามาก็ได้แต่ถ้าในกรณีสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนตอนนี้ไพ่ยังขึ้นคำว่าเหมือนเป็นลักษณะคำว่ามามาหายหายแต่มันมีคนเข้ามาค่ะยังคุยต่อได้บางท่านถ้าคุยแล้วมันถูกตาต้องใจจริงๆมันอาจจะมีโอกาสที่จะเลื่อนสถานะ คือชอบมากขึ้นกว่าเดิม เริ่มหลุดจาก friend zone แล้วหมายถึงว่า <laughs> เริ่มเป็นแฟนกันก็เป็นได้บางคนอาจจะมีการขอเป็นแฟนกันบางท่านอาจจะสมหวังในเรื่องความรักเพราะว่าจริงๆพลังงานขึ้นสมหวังแต่ในกรณีบางท่านอาจจะแปลว่า คุยแล้วรู้สึกดีต่อกันมากขึ้นมันจะเป็นอารมณ์ที่ว่า ยังเป็นคำว่ารักเผื่อเลือกสำหรับบางคู่เพราะว่าจริงๆพลังงานขึ้นคำว่ายังมองหาอยู่ยังไม่อยากผูกมัดกับใคร หรือว่าแปลว่ามีคนใดคนหนึ่งเจ้าชู้อยู่หรือเปล่าซึ่งมันไม่ผิดถ้าเราโสดเขาโสดถูกไหมคะแต่ถ้าอยากไปคุยกับคนที่มีเจ้าของละกันหนึ่งอย่างก็คืออย่างที่อาจารย์บอกต้นทำกรรมไม่ดีเข้าตัวถ้าไปแย่งของใครเขามาไปคุยกับคนที่มีเจ้าของถ้าไม่รู้ไม่ผิดแต่ถ้ารู้ต้องถอยออกทันทีเท่านั้นเองนะคะระวังเอาไว้ด้วยละกันแต่บางท่านมีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักอยู่นะจ๊ะบอกเลยนะถัดไปสำหรับคนที่มีแฟนหรือว่าคนที่แต่งงานแล้วอาจารย์รวบยอดเช่นเดียวกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างคนที่มีแฟนบางท่านถ้าคิดจะแต่งงานมั่นหมายสามารถทำได้เพราะว่าพลังงานของบางท่านอาจจะแปลว่าอยากเป็นทองแผ่นเดียวกันมีโอกาสแต่งงานมั่นหมายมีโอกาสที่จะได้มีข่าวดีบางท่านอาจจะมีบุตรมีลูกได้สำหรับคนที่แต่งงานแล้วช่วงนี้ก็แบบไปเรื่อยๆค่ะความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้แย่อะไรถือว่าดีด้วยซ้ำไปนะคะคือมันเหมือนกับว่า ไม่ได้ทะเลาะกัน แล้วก็ ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรคืออาจารย์มองว่ามันเหมือนคงตัวก็โอเคค่ะมีความคงที่ในความสัมพันธ์ต่างๆถือว่าดีมากๆเลยค่ะโอเคสำหรับแต่ถ้าบางคนทะเลาะกันอยู่ถ้าสมมติมันไม่เป็นการทะเลาะไม่ได้ร้ายแรงอะไรไม่ได้เป็นปัญหาที่แบบ ร้ายแรงมากเป็นปัญหาที่แก้ไขกันได้อาจารย์มองว่าคุณทั้งสองคนยังไงก็กลับมารักกันอยู่ดีนะคะเพราะว่าพลังงานยังขึ้นความรักของคุณค่อนข้างสดใสสำหรับคนที่มีแฟนแล้วก็คนที่แต่งงานแล้วถือว่าค่อนข้างดีสำหรับเรื่องสุขภาพล่ะเป็นยังไงบ้างอาจารย์ขอดูนิดหนึ่งนะคะ สุขภาพเหรอ พลังงานต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลำไส้กรดไหลย้อนอาหารทานอาหารไม่เป็นเวลาเครียดลงกระเพาะหรือโรคกระเพาะเพราะว่าบางท่านอาจจะแปลว่าทานอาหารที่แบบเขาเรียกว่าผิดเวลา นะคะหรือบางคนทานอาหารมากไปหรือทานผิดเวลาบางทีหลายๆอย่างกรดไหลย้อนอาจารย์ก็เป็นนะคะอาจารย์ถึงบอกเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งนะคะก็คือทานอาหารให้เป็นเวลาให้มากขึ้นสำหรับบางท่านนะคะหรือบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เหมือนกับว่า คือเกี่ยวกับเรื่องพวกเครียดได้ด้วยเนี่ยมันก็เลยแบบบางทีมันส่งผลต่อมวลสารในร่างกายของเรามันรวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ระวังเรื่องหูน้ำในหูไม่เท่ากันปวดหูหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการได้ยินหรืออาจจะแปลว่าบริเวณเกี่ยวกับเรื่องแบบหูกับจมูกมันสัมพันธ์กันอะไรเงี้ยคือมันอาจจะแปลว่าระวังนิดนึงในบริเวณแบบบริเวณหน้าด้วยอะค่ะแต่บางท่านอาจจะแปลว่าไปทำเสริมสวยเสริมหล่อศัลยกรรมคุณก็ต้องดูแพทย์ที่ไว้ใจได้ดูแหล่งที่ไว้ใจได้เท่านั้นเองนะเพราะเนี่ยจริงๆพลังงานขึ้นเกี่ยวกับเรื่องตาก็ได้คือบริเวณหน้าค่ะหน้าบริเวณหน้าของคุณตา ปากหรือว่าร้อนในอะไรอย่างเงี้ยคือระวังนิดนึงแล้วกันนะคะเป็นอะไรที่แบบโรคทั่วๆไปแต่มันจะมีอีกหนึ่งอย่างในกรณีนะอันนี้เราโตๆกันแล้วเราคุยกันตรงๆนะคะคือถ้าในกรณีบางท่านเนี่ยเปลี่ยนคู่บ่อย ในเชิงที่คำว่าเปลี่ยนคู่นอนนะอันนี้พูดตรงๆคุณต้องป้องกันดีๆรักษาความสะอาดนะคะเพราะว่าระวังโรคที่เกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือว่าบางคนมีเพศสัมพันธ์แล้วโรคอื่นมันตามมานะคะติดหวัดติดนู่นติดนี่อะไรก็ว่ากันไปนะคะตรงนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าพลังงานยังขึ้นคำว่าเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์ต่างๆนะคะหรือว่าอาจจะเกี่ยวกับถ้าคุณผู้หญิงก็มดลูกนะคะคุณผู้ชายก็อาจจะแปลว่าภายระบบภายในของเรานั่นแหละนะคะต้องระวังนิดนึงนะคะระบบสืบพันธุ์ต่างๆสำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นนะคะอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามันมี2มุมมีมุม dark มากๆกับมีมุมสว่างนะคะ แต่บางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมบางท่านอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณต่อเรามากๆในกรณีนี้นะคะอย่าลืมทดแทนบุญคุณพวกเขาด้วยหรือว่า ให้เขาเป็นอันดับหนึ่งนะคะเพราะว่าเขาเลี้ยงดูเรามาหรือว่าเขาดีกับเรานะคะ ใครที่ดีกับเราก็ตอบแทนให้รู้สึกว่าเรา มันอาจจะเป็นการดูแลบางท่านอาจจะให้ตังค์คือแล้วแต่นะคะไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องทำตามที่อาจารย์บอกแต่คือเรียกว่าทำให้เขาพวกเขาทุกข์น้อยที่สุดอะค่ะแล้วก็อยู่กับพวกเขาอะไรเงี้ยไม่ลืมพวกเขาไม่ลืมบุญคุณคนอาจารย์เชื่อว่าคนที่มีความกตัญญูเป็นคนที่มีความเจริญเป็นเรื่องจริงนะคะ แต่ในกรณีบางท่านไม่สะดวกใจจริงๆหรืออะไรเหตุผลนานาประการในมุม dark นิดหนึ่งอาจารย์เข้าใจ เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันคือตามเห็นตามข่าวคือเยอะแยะมากมายอาจารย์ก็เลยบอกว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของตนแล้วก็รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำส่วนทำบุญนอกบ้านเราต้องทำอะไรบ้างพลังงานนะคะเกี่ยวกับเรื่องคำว่าของเก่านะคะของเก่าเนี่ยมันจะเป็นได้เกี่ยวกับเรื่องคำว่าเสื้อผ้าถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วแล้วเสื้อผ้ายังคุณภาพดีที่พอจะส่งต่อให้กับคนอื่นได้ไปบริจาคซะอย่างเช่นมูลนิธิกระจกเงาแต่ของอาจารย์จะบริจาคให้กับครูเชา ครูเชาถ้าคุณอยากจะไปบริจาคติดต่อเองนะคะคุณพิมพ์ใน YouTube อะค่ะเขียนว่าอาจารย์กิ่งฟ้าแล้วก็ครูเชาวลิตอะค่ะสะกดชาวลิตอะอาจารย์ทำบุญเป็นประจำเลยบางทีก็เอาเสื้อผ้ามือสองไปให้ ประจำเหมือนกันนะคะคือคุณสามารถติดต่อไปแล้วก็ถามว่าแกต้องการอะไรโทรไปตามเบอร์อาจารย์แปะ มันมีคลิป YouTube ที่อาจารย์อัดกับครูเชาใช่ไหมคะเมื่อหลายปีที่แล้วจริงๆอาจารย์ทำมาตลอดหลายปีนะคะยังคงทำอยู่ถ้าคุณเห็นอาจารย์จะโอนให้ครูเชาเป็นประจำเลยให้กับสาธารณประโยชน์ ด้านล่างจะมีเบอร์ของครูเชาในใต้ description คือใต้วิดีโออันนั้นที่อาจารย์เขียน คุณก็ไปอ่านแล้วก็โทรไปหาเขาเองนะคะอาจารย์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอาจารย์เป็นผู้บริจาคเช่นเดียวกันอาจารย์เป็นแค่สะพานบุญนะคะที่เหลือคุณจัดการกันเอาเอง นะคะเพราะว่าอาจารย์ไว้ใจครูเชาอะค่ะเพราะว่าแกทำจริงๆอาจารย์เห็นกับตานะคะ แต่ถ้าคุณมีที่อื่นคุณก็บริจาคที่อื่นได้ไม่จำเป็นต้องทำตามที่อาจารย์บอกเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกมูลนิธิกระจกเงาแต่ที่อื่นๆอาจารย์อาจจะไม่ค่อยได้ทราบนะคะจะรู้ไม่กี่แหล่งเท่านั้นเองนะคะ รู้แหล่งอันไหนอาจารย์ก็พูดแบบนั้นเท่านั้นเองนะคะแต่ที่เหลือหาทำเองได้เลยเพราะว่าพลังงานเกี่ยวกับเรื่องการบริจาคของเก่าหรือของที่เรียกว่ายังมีคุณภาพที่ดีแต่ส่งต่อให้กับผู้อื่นได้ทำซะนะคะแล้วก็ให้ขึ้นคำว่าสร้างบุญจริงๆการสร้างบุญน่ะทำได้หมดไม่จำเป็นต้องตามที่อาจารย์พูด คุณจะทำบุญกับพระสงฆ์จะทำบุญกับน้องหมาน้องแมวจะทำบุญกับคนยากไร้สาธารณประโยชน์จะทำบุญกับมูลนิธิช้างจะทำบุญกับที่ไหนก็ได้ที่เรียกว่าเป็นการช่วยเหลือคนและตัวเราไม่เดือดร้อนหรือเราไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยคือการไม่คิดร้ายกับใครไม่ทำร้ายกับใครทำหน้าที่ของเราให้สุจริตอันนั้นก็คือบุญแล้วนะคะตั้งแต่ต้นคือเจตนาของเราสำคัญที่สุดความคิดของเราสำคัญที่สุดนะคะ1 บาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงหรือจะเป็นแบบคล้ายๆว่า เป็นจิตอาสาก็ได้และอื่นๆค่ะในการทำบุญมันไม่จำเป็นต้องเป็นตามที่อาจารย์พูดนะคะคือทำได้หมดเลยนะคะอาจารย์ก็อนุโมทนาบุญด้วยกับทุกคนเพราะเนี่ยเป็นให้คำว่าสร้างบุญแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำด้วยทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จไม่ว่าสมมติบางคนอาจจะบริจาคเลือดหรือโอนเงินหรือทำบุญที่ไหนก็ตามแต่กรวดน้ำลงดินบทกรวดน้ำหาได้ใน Google มีเยอะแยะมากมายนะคะแต่อย่างอาจารย์จะพูดภาษาไทยธรรมดาเลยคือพูดธรรมดามากๆพูดภาษาบ้านๆเลยก็คืออาจารย์จะให้เทวดาประจำตัวของอาจารย์ก่อนแล้วก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองตัวเราแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านที่อยู่อาศัยที่ทำงานหรือว่าให้กับคนที่มีพระคุณพ่อแม่ของอาจารย์จะเป็นพ่อแม่ใช่ไหมคะแล้วก็คนที่เสียไปแล้วที่ล่วงลับไปแล้วที่มีพระคุณต่อเราแล้วก็ ให้กับ ใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณต่อเรานะคะต่างๆช่วย สัมมาอาชีพของเราครูบาอาจารย์แล้วก็ให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะทั้งในอดีตชาติและชาติปัจจุบันนะคะประมาณนี้แล้วก็อื่นๆก็ว่ากันไปมีหลากหลายอย่างค่ะอาจารย์กรวดน้ำทีเป็นแกลลอนเลยนะคะ บางทีอาจารย์พูดตรงๆอาจารย์เป็นคนที่เกียจกรวดน้ำค่ะจะกรวดอาทิตย์ละครั้งคือรวบยอดเลยทำบุญอาจารย์อ่ะบางทีก็2 วัน 3 วันก็โอนทำบุญทีอะไรเงี้ยก็คือรวบยอด <laughs> กรวดอาทิตย์ละครั้งหรือบางทีถ้าลืมไปเลยบางที2 อาทิตย์ครั้งก็ยังมีแต่คือตั้งแต่บุญมันเกิดตั้งแต่เจตนาที่เราอยากจะทำแล้วนะคะแต่ถ้ายิ่งกรวดน้ำมันจะเหมือนเป็นการย้ำว่าเราอยากอุทิศให้กับใครด้วยจิตบริสุทธิ์ยิ่งให้เรายิ่งได้นะคะแต่ต้องให้ด้วยจิตบริสุทธิ์แล้วบุญกุศลคุณจะเกิดค่ะแต่ถ้าให้เราโลภ หวังสิ่งตอบแทนอะไรต่างๆ บุญน่ะมันได้ แต่มันไม่ได้เท่ากับคนที่ทำด้วยจิตบริสุทธิ์ค่ะ มันเป็นเรื่องจริงนะคะ ไม่เป็นอื่น มันเป็นสัจธรรมปกติมากๆเลยอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะ ส่วนเรื่องการสวดมนต์นั่งสมาธิการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้ให้แล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้ ตอนนี้มีอัปเกรดแล้วนะคะ มีแบบ 9 จบแล้วนะคะ หลังจากที่ทำ108 จบแล้วคนชอบทำมาเป็นปีแล้ว แล้ว 9 จบเนี่ยเพิ่งมาทำก็มีคนเรียกร้องมาเยอะอาจารย์ได้ฤกษ์งามยามดีในการทำสักทีหนึ่งนะคะ <laughs> ช้าไปนิดหนึ่งถ้า 9 จบประมาณแค่ 5 นาทีเองค่ะ คุณก็ไปฟังกันได้นะคะ แล้วก็นั่งสมาธิบ้าง ในกรณีบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิ อาจารย์แค่ขอให้คุณมีสติเท่านั้นพอ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด อาจารย์ก็เลยบอกเออนั่นคือสมาธิ อาจจะเป็นการวาดรูปวาดเขียนอ่านหนังสืออยู่กับธรรมชาติละจากสื่อออนไลน์ social detox นะคะ อาจารย์ทำเป็นประจำเลย แล้วก็ฟังเพลงปรับสมาธิ เล่นโยคะบ้าง หรือว่าทำอะไรก็ได้ที่เป็นงานอดิเรกที่คุณรู้สึกว่าทำให้คุณจิตสงบและมีความสุขในเวลาเดียวกัน ฉะนั้นหาทำสิ่งนี้นะคะ อย่าหาทำสิ่งที่มันทำให้คุณทุกข์ หรือว่าอะไรที่มันเป็นสื่อด้านลบต่างๆ หรือทำให้คุณเครียด พยายามละวางมันบ้าง มันจะได้ไม่กระทบต่อชีวิตประจำวันของเรา หรือว่า จิตใจของเรา พยายามดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามา แล้วก็อย่าเอาพลังงานด้านลบเข้ามาในจิตใจของเรานะคะ คุณคิดยังไงเป็นอย่างนั้น คนเรามันจะเป็นอย่างนี้ กฎของแรงดึงดูดคือ law of attraction สำคัญมากๆนะคะ คือคิดยังไงเป็นอย่างนั้นจริง ๆนะคะฉะนั้นก็ขอให้คุณและครอบครัวของคุณมีความสุขมากๆ พลังงานของคุณขึ้นไปในทิศทางที่ดีมากๆ อะไรที่อาจารย์บอกให้คุณระมัดระวัง ให้ระมัดระวัง ไม่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นเสมอไป แต่ระวังเอาไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ ขอมีความสุขมากๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ